ของพวกนี้คือของที่ทั่วไปเราเห็นได้ในชีวิตประจำวันนะคะ และก็ดูเหมือนจะเป็นของที่ไม่มีพิษไม่มีภัย แต่รู้หรือเปล่าว่าแม้ของเล็กๆเนี่ยก็กลับนำมาซึ่งความเสียหายอันใหญ่หลวงได้นะ แถมยังมีคนเคยเจอเคสอันตรายจากของเหล่านี้มาแล้วด้วยเป็นไปได้ยังไงน่ะเหรอคะ งั้นเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใน techtime นะ อันนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนเป็นของทั่วไปที่เราเห็นได้ง่าย โดยเฉพาะสภาพอากาศบ้านเราใครๆก็อยากได้พัดลมที่เสียบกับมือถือใช่ไหมคะ หลักการของเจ้าตัวนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะ ใบพัดติดอยู่กับตัวมอเตอร์ อีกด้านหนึ่งเป็นหัวที่จะเอาไว้เสียบต่อกับพอร์ต ไม่ว่าจะเป็นเสียบต่อกับ power bank หรือว่าสมาร์ทโฟนรุ่นต่างๆ แต่เชื่อไหมคะ ของเล็กๆ อันไม่กี่สิบบาทแบบนี้อาจจะทำให้คุณเสียเงินหลักพันก็ได้ อย่างก่อนหน้านี้ก็มีเคสนะคะว่าผู้ใช้ iPhone เนี่ยเอาเจ้าตัวเนี้ยไปเสียบกับ iPhone ของตัวเอง ปรากฏว่างานนี้บอร์ดพังซ่อมไป 2,500 ไม่คุ้มเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีคนเคยเจอเคสนะคะ ที่เสียบใช้งานพัดลมกับมือถือแล้วเครื่องพังทันที เพราะว่าพัดลมเนี่ยทำให้การจ่ายไฟของเครื่องรวนด้วย แต่อันนี้คาดว่าเป็นเฉพาะกับพัดลมบางรุ่นเท่านั้นนะคะ ที่ใช้ร่วมกับ iPhone แต่ถ้าจะว่าไปการใช้อุปกรณ์เสริมผิดวัตถุประสงค์เนี่ยก็ถือว่าไม่ดีนะ จริงๆ ทาง Apple เองเขาไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้พอร์ตในการจ่ายไฟในปริมาณที่มากขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าอยากชัวร์ว่าอันไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้ ให้ลองดูจากมาตรฐาน MFI ที่ทาง Apple เขาออกให้เพื่อเป็นการการันตีซะก่อน เพราะว่ามาตรฐานนี้จะทำให้มั่นใจได้ค่ะว่าอุปกรณ์นั้นๆ จะไม่สร้างความเสียหายให้กับอุปกรณ์ของ Apple อย่าง iPod iPhone แล้วก็ iPad ปัญหานี้เกิดมาจาก อะแดปเตอร์และสายชาร์จปลอมหรือว่าที่ไม่ได้มาตรฐาน หลายๆ คนอาจจะไปเดินตามตลาดนัดหรือว่าร้านค้าต่างๆ แล้วเห็นอะแดปเตอร์หรือว่าสายชาร์จปลอมรวมถึงของที่ไม่ได้มาตรฐานวางอยู่ ซึ่งของพวกนี้บางทีก็มีรูปร่างหน้าตาน่ารักสีสันสวยงาม แถมราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ อย่างพวกตัวอะแดปเตอร์เนี่ยขายอยู่ไม่กี่สิบบาทต่างจากอะแดปเตอร์ของแท้ที่แพงกว่าหลายเท่าตัวเลย อย่างก่อนหน้านี้จริงๆเนี่ยก็มีข่าวเหมือนกันนะว่ามีคนไปซื้ออะแดปเตอร์แล้วก็สายชาร์จแบบที่ไม่ได้มาตรฐานแบบนี้เนี่ยพอเสียบชาร์จไปได้แค่ 10 นาทีกลับมีเสียงระเบิดขึ้น แถมยังมีประกายไฟด้วย แล้วก็มีเขม่าวสีดำออกมาจากตัวอะแดปเตอร์ งานนี้ตัวอะแดปเตอร์ไหม้ไปเลยค่ะ แต่ว่ายังโชคดีนะคะ เพราะว่าไม่ได้เล่นมือถือไปชาร์จไป ไม่อย่างนั้นอาจจะกลายเป็นเคสที่เจ็บตัวแพงกว่าค่าของที่ต้องจ่ายก็ได้นะ แต่พูดแบบนี้ก็ไม่ใช่ทุกคนที่โชคดีนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเหตุที่แอร์โฮสเตสสาวโดนไฟช็อตเสียชีวิต จากการใช้งานโทรศัพท์ iPhone 4 ขณะชาร์จ โดยสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยเขาออกมาบอกว่าเป็นการใช้อะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟไม่ได้มาตรฐานนั่นเองค่ะ ปัญหานี้เกิดมาจาก Power bank อันนี้ถือว่าเป็นของที่ใครๆก็ต้องมีในยุคนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราใช้งานมือถือกันเยอะจนแบตแทบจะอยู่ไม่พอใน 1 วันอยู่แล้ว ซึ่ง power bank เนี่ยก็มีให้เลือกมากมายหลากหลาย ทั้งเล็กทั้งใหญ่สีสัน colorful รูปตัวการ์ตูนหรือว่าจะมีความจุมาก ความจุน้อย แต่เคยสงสัยไหมว่าบางทีเนี่ยเราเจอ power bank ที่มีความจุมาก แต่ว่าราคาถูกเหลือเกินเหลือเกิน ซึ่งอันนี้มีสิทธิ์ที่อาจจะเจอ power bank ที่มีการจ่ายไฟไม่ได้มาตรฐานตามที่เคลมเหมือนกันนะบางทีบอกว่าจ่ายไฟได้สูง แต่จริงๆ แล้วอาจจะทำไม่ได้ แกะเข้าไปข้างในอาจจะเจอตัวถุงทรายใส่เอาไว้ให้หนักแทนตัวลิเธียมไอออนเซลล์ก็เป็นได้ค่ะ มีเคสเหมือนกันค่ะ มีผู้ชายคนนึงเนี่ยซื้อ power bank ที่ไม่ได้มาตรฐานไป และจริงๆ ตอนเอา power bank อันนี้ไปชาร์จให้กับมือถือไม่ได้มีปัญหาค่ะ ปัญหาอยู่ตรงที่ตอนที่จะเอา power bank เนี่ยไปเสียบชาร์จเพื่อเติมแบตนั่นแหละ เสียบชาร์จเอาไว้ชั่วโมงเดียวปรากฏว่าบึ้มงานนี้ไฟลุก แล้วแถมยังสร้างความเสียหายให้กับข้าวของที่อยู่ในบ้านด้วย อันนี้ถือว่าต้องระวังมากเลยนะคะ นอกจากนี้หนึ่งอย่างที่ควรจะจำไว้นะคะ คืออย่าเอา power bank ที่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไปไว้ในที่ที่อุณหภูมิสูงทำไมนะหรอ ก็เพราะว่ามันไวต่อปฏิกิริยา ยิ่งถ้าโดนความร้อนเนี่ยมีสิทธิ์ลัดวงจรได้สูงเหมือนกันนะคะ ปัญหานี้เกิดมาจาก แบตเตอรี่ที่ไม่ได้มาตรฐาน แม้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยสมาร์ทโฟนจะทำออกมาให้ถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่แทบไม่ค่อยได้แล้วนะคะ แต่ในท้องตลาดก็ยังมีบางรุ่นที่สามารถให้เราสับเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ด้วยตัวเองง่ายๆแบบนี้ ซึ่งข้อดีของมันก็คือ เราไม่ต้องพก power bank เลยค่ะ เพียงแค่ชาร์จแบตอันนี้อีกก้อนหนึ่งให้เต็ม พอมือถือของเราแบตหมดเมื่อไหร่ เปลี่ยนแบตก้อนใหม่ได้ 100%เลย ไม่ต้องเสียเวลาในการชาร์จแต่อย่างใด แต่รู้หรือเปล่าคะว่าการเลือกแบตเตอรี่เนี่ยก็ควรจะเลือกให้ได้มาตรฐานเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นจะมีความเสี่ยงเนาะสำหรับมาตรฐานของแบตเตอรี่จริงๆในบ้านเราเนี่ยก็จะมีมอก.เป็นตัวการันตี เพราะฉะนั้นก่อนซื้อดูให้ดีนะคะ ถ้าหากไม่มีการรับรองมาตรฐานแบบนี้อาจจะเสี่ยงต่อการบึ้ม นอกจากนี้ยังเสี่ยงต่อการรั่วซึมของสารเคมีที่บรรจุอยู่ภายในพวกแบตเตอรี่ด้วย ซึ่งก็มีทั้งตะกั่วแคดเมียมลิเธียมนิกเกิลพูดตรงๆเป็นอันตรายต่อร่างกายทั้งนั้นเลยค่ะ ปัญหานี้เกิดมาจาก เห็นไหมคะ แค่ของใกล้ตัวเล็กๆ ที่บางทีเนี่ยเราไม่เคยรู้สึกเลยว่ามันจะทำอันตรายใหญ่หลวงกับสมาร์ทโฟนของเราได้ทำให้เราเสียเงินเป็นพันเป็นหมื่นได้ รวมถึงถ้าร้ายกว่านั้นก็คือทำให้เราบาดเจ็บได้หรืออาจจะเสียชีวิตได้เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ก่อนที่จะซื้อของอะไรอย่าลืมดูให้มั่นใจก่อนนะว่ามันมีการรับรองมาตรฐานที่ถูกต้องหรือเปล่า เป็นของที่ดูน่าเชื่อถือไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เราซื้อของที่ถูกมากๆ นั่นหมายความว่าเขาอาจจะมีการลดคุณภาพในการผลิตหรือว่าลดต้นทุน และก็อาจจะทำให้มันไม่ปลอดภัยเท่าที่ควร จ่ายเพิ่มอีกนิดหน่อยแต่เอาชัวร์และปลอดภัยดีกว่าเนาะ